ครับสวัสดีครับผมธาราสังหาปราจีนนะครับวันนี้จะพาท่านผู้ชมนะครับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ FC ธารานะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆนักลงทุนนะครับผมวันนี้ธาราสังหาปราจีนจะพามาชมพื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับอันนี้เป็นสภาพแวดล้อมนะครับทางเข้า ทางที่จะเข้าไปชมพื้นที่นะครับ บริเวณนี้นะครับก็คือ ถนนเส้น304นะครับมายัง นะครับ บ้านคลองมะไฟนะครับ เราจะเลี้ยวขวาตรงโรงเรียนบ้านคลองมะไฟนะครับก็จะตรงกันข้ามกับวัดคลองมะไฟนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเข้าไปอีกประมาณ 2.5 กิโลนะครับก็จะถึงที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ อันนี้เป็นสภาพแวดล้อมทางเข้านะครับธาราถ่ายให้ชมนะครับเดี๋ยวธาราตัดไปที่เส้นทางนะครับที่ต้องการที่จะขายนะครับผม ตามธารามานะครับ ครับตามธารามานะครับนี้เป็นสภาพถนนทางหลวงนะครับ เดินทางเข้ามาสะดวกนะครับเส้นนี้นะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าไปนะครับตรงนี้ นะครับ เป็น ถนน ดินดำนะครับถนนลาดยางสลับกับคอนกรีตนะครับตรงนี้นี่
เสียว
ครับตรงนี้นะครับก็เป็นสภาพทางเข้าพื้นที่นะครับ วิวเขาสวยงามทีเดียวนะครับ ตรงนี้นะครับตำบลแก่งดินสอนะครับอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ห่างจากกรุงเทพประมาณ199 200 กิโลนะครับตรงนี้นะครับแล้วก็ห่างจากชลบุรีประมาณ160 กิโลนะครับ ห่างจากถนน304นะครับประมาณ25 กิโลนะครับตรงนี้
อีก 400 เมตร
นะครับ
วิ่งตรงต่อไป
เดินทางเข้ามานะครับ ก็มีวิวเขานะครับ ชันลงไปนะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวธาราตัดไปต่อนะฮะ
เออจะผ่านเป็นคนเนี่ย
ครับนี่ก็ข้ามสะพานนะครับ ข้ามคลองนะครับมานะครับวิวข้างทางก็จะเป็นสวนยางพารานะครับตรงนี้นะฮะ สวนยางพาราทั้งสองฝั่งข้างทางเลยนะครับ ตอนนี้ยังเป็นถนนคอนกรีตอยู่นะครับ จะเห็นว่าไฟฟ้าแรงสูงนี่เข้าไปนะฮะเห็นไหมครับ เสาไฟฟ้าแรงสูงแสดงว่าข้างในนะครับมีชุมชนมีหมู่บ้านนะครับที่ต้องใช้ไฟขนาด หลายโวลต์นะครับก็เลยมีเสาแรงสูงขนาดนี้เข้าไปนะครับ
ยางพารา
ตรงที่ต้องการที่จะขายนะครับก็จะมีคลองชลประทานนะครับที่ น้ำที่ต้องการปล่อยน้ำจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดานะครับหรือว่าเขื่อนห้วยขโมง นะครับ
สโม
ห้วยสมงนะครับ ตรงนี้นะครับ ลงมานะครับผ่านคลองชลประทานนี่ครับคลองชลประทานตรงนี้ก็จะไปถึงอำเภอกบินนะครับ ปล่อยน้ำมาให้กับประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงนะครับพื้นที่ได้ใช้น้ำนะครับตรงนี้นะฮะ พอมาถึงบริเวณนี้ก็เลี้ยวซ้ายเข้ามานะครับ ก็เป็นหมู่บ้านนะครับตรงนี้นะครับมีเพื่อนบ้านนะครับแต่ว่าที่ตรงที่จะขายเนี่ยเราไปตามธาราไปชมด้วยกันนะครับ นี่วิวเขานะเห็นไหมครับ มันจะลายตาหน่อยนึงนะครับเพราะว่ารถวิ่งอยู่นะครับตอนนี้ ก็มาสลับ ตัดกับ ถนนลูกรังนะครับแล้วก็มีบ้านหลังหนึ่งนะครับตรงนี้กำลังสร้างกันนะครับน่าจะหลังใหญ่พอสมควรนะครับตรงนี้นะฮะ สร้างบ้านอย่างนี้ครับมองเห็นวิวเขาชัดเจนนะครับ ที่อำเภอนาดีนี่อากาศดีมากนะครับ ตรงนี้ ตามธารามานะครับ มีเพื่อนบ้านนะครับสองข้างทางนะครับตรงนี้ นะครับ ที่เราเห็นอยู่ขวามือนี่ครับเป็นพื้นที่ที่กำลังเตรียมที่จะปลูกมันนะครับก็คือไร่มันนะฮะ ทางผ่านมานะครับก็จะมีเขานะฮะมองเห็น ชัดเจนนะฮะ นี่ ครับไปนี้ก็ยังมีเพื่อนบ้านอยู่นะครับ วันนี้ก็วันที่1พฤษภาคม2563นะครับก็เป็นวันแรงงานนะครับ ตรงนี้ เราก็จะเลี้ยวขวาเข้ามานะครับ ฝั่งซ้ายมือธาราก็จะเป็นสวน ไผ่นะครับตรงนี้นะครับเดี๋ยวธาราตัดไปที่พื้นที่เลยนะครับ ตัดอันนี้คือถนนดินเดิมนะครับที่ธารา เคยพูดนะครับว่าเคย present นะครับว่าถนนดินเดิมคือเป็นยังไงครับก็เป็นลักษณะแบบนี้ครับคือดินเดิมๆเลยนะฮะทางอบต.ทาง ส่วนของราชการยังไม่เอาหินคุกหิน ลูกรังมาเทให้มันก็เป็นถนนดินเดิมๆเนี่ยครับ นะครับแต่เป็นถนนสาธารณะนะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวธาราตัดไปนะครับ นี่มีฟาร์มกบนะครับแล้วก็มีสวนไผ่นะครับตรงนี้ นะครับ ทางเข้ามาเนี่ยนะครับก็เป็นสวนไผ่ทั้งสองฝั่งข้างทางเลยนะฮะอันนี้คือทางลักษณะดินเดิมนะครับ ครับตอนนี้ธาราก็มาถึง ครับใกล้จะถึงที่แล้วครับแต่ว่า GPS มันพามาฝั่งคลองฝั่งนี้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับมันต้องไปฝั่งคลองฝั่งถนนเลียบคลองฝั่งนู้นนะครับ ตรงทีนี้ต้องเดินข้าม คลองเนี่ยครับ คลองนี้เป็นคลองขนาดใหญ่นะครับตรงนี้ฮะ ขนาดใหญ่แต่ว่าเขายังทำไม่เสร็จนะครับต้องรอ ให้เสร็จก่อนนะครับถึงจะปล่อยน้ำหรือเปล่าอันนี้ธาราก็ยังไม่ทราบนะครับข้อมูลที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าคลองนี้นะครับเป็นคลองที่ นะครับระบายน้ำมาจากเขื่อนนฤบดินทร์จินดานะครับ ตรงนี้นะครับไปยัง พื้นที่อำเภอนาดีอำเภอกบินนะครับตรงนี้ นะฮะมี3สายด้วยกันนะครับอันนี้ก็เป็นสายเป็นคลองขนาดใหญ่เลยนะครับตรงนี้ เดี๋ยวธาราจะข้ามไปฝั่งนู้นนะฮะ ก็มันไม่มีที่ข้ามก็คงจะลำบากหน่อยหนึ่งนะครับตรงนี้ไม่มีอะไรบันไดขึ้นนะฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ นี่เป็นลักษณะทางข้ามนะครับเขาก็ทำเป็น ลวดไว้นะครับแต่ว่าที่จริงๆนะครับอยู่ฝั่งนี้นะธาราเข้าใจผิดนะครับต้องขออภัยด้วยนะฮะจะอยู่ฝั่งทางฝั่งริมคลองฝั่งหมู่บ้านนะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เอารถเข้ามาได้นะครับ ตรงนี้ครับเป็นทางเรียบคลองนะครับ ซึ่งเป็นทางของกรมชลประทานนะครับ ที่ เวนคืน นะครับ จาก ชาวบ้านไปนะครับ ตรงนี้ แต่ฝั่งนู้นทำไมทำถนนดีกว่าฝั่งนี้ รถบรรทุกไม้นะครับ ไปแล้ว นี่พอรถผ่านไปนะครับดูฝุ่น <laughs> ดูฝุ่น เต็มเลยนะครับจะถึงแล้วนะครับ ตรงนี้นะฮะ ถึงแนวที่ต้องการที่จะขายแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ นี่ เนี่ยครับตรงนี้นะครับก็เป็นบริเวณที่ ปล่อยน้ำให้กับ ประชาชนนะครับได้ใช้นะครับปล่อยน้ำไปฝั่งนู้นนะครับ ครับตอนนี้ธาราก็เดินมาถึงบริเวณที่ต้องการที่จะขายนะครับ ตรงนี้เนื้อที่ 26 ไร่ 3 งานนะครับ ตรงนี้มีบ่อ1ลูกนะครับ เดี๋ยวธาราพาเดินลงไปดูบ่อนะครับ ตรงนี้ ว่ามีน้ำหรือเปล่านะครับ มี น้ำนิดหน่อยนะฮะตรงนี้ นะครับขุดตื้นนะครับ ตรงนี้ ขุด2ชั้นเองนะครับ จริงๆต้องลึกกว่านี้นะฮะ ที่ต้องการที่ขายก็คือลานนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้เป็นเขตของ ชลประทานนะครับชป.ก็คือชลประทานนะครับเขตเขาจะถึงนี่นะฮะ ตัดไปดูนะครับ ตามแนวเลยนะฮะเขตของชลประทานนะครับ ที่เขาเวนคืนนะครับ ที่ต้องการที่ขายก็เป็นสวนตรงนี้นะครับนี่ บริเวณนี้เลยนะครับมี สวนยางพารานะครับ ตรงนี้ด้วยนะครับ ที่ดินนะครับเป็นลักษณะ slope ลงมาฮะนะฮะจะเห็นตรงช่องว่างนะฮะระหว่างต้นยางพาราตรงนั้นนะครับ ตรงที่ถ้าธาราเดินขึ้นไปก็เป็นเดินขึ้นเนินนะครับ ตรงนี้นะครับ สภาพแวดล้อมเนี่ยครับโดยรอบนะครับก็จะมีเขาตรงนี้นะครับ เขาน่าจะเรียกว่าเขาน้อยนะครับ ตรงนี้นะครับ เขาน้อยหรือเขาขาดเนี่ยครับธาราจำไม่ได้นะครับ แต่ก็มีเขาล้อมรอบนะครับ ตรงนี้ นะครับ ไม่ไกลจาก เขื่อนห้วยสมงมากนะครับ ตรงนี้ นะครับ เดินทางประมาณ 6-7 กิโลก็ถึงแล้วครับ นะครับ ตรงนี้ ยางพารายังไม่เคยเปิดหน้ายางเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ แล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นสวนยูคานะครับ ติดคลองชลประทานยาวนะครับ ตรงนี้ นี่ ต้องมาดูว่าเขาเวียนคืนนะครับ กี่ไร่นะครับ ตรงนี้นะครับ เนื้อที่เต็มจะ26 ไร่ 3 งานนะครับ เดี๋ยวธาราพาเดินไปดู สวนยูคานะครับ ที่ เขาปลูก ไว้นะครับ พื้นที่ตำบลแก่งดินสอนะครับ เข้ามาทาง เส้น ถนนเส้น3039นะครับ ตรงนี้ นะครับ เป็นสวนยางพารานะครับ สลับกับ ยูคานะครับ และก็จะมี พื้นที่นะครับให้ทำการเกษตรก็คือปลูกมันนะครับ ด้านหน้าติดคลองนะครับ ตรงนี้ ถ้าชลประทานทำคลองชลประทานเสร็จนะครับ ก็จะ มีน้ำใช้ในฤดูแล้งนะครับ ตรงนี้ ก็สามารถใช้ประโยชน์ได้นะครับหลายอย่างนะฮะปลูกการเกษตรได้นะครับ ปลูกข้าวโพดปลูกแตงปลูกถั่วนะครับแตงโม ได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ ยูคานี่ก็เพิ่งปลูกนะครับ นี่ แต่ไม่รู้ว่าเนื้อที่ที่ปลูกกี่ไร่นะครับยางพารากี่ไร่นะครับ แต่โดยมองแล้วก็ประมาณ10ไร่10ไร่แล้วข้างหน้าเป็น6ไร่ประมาณนี้ฮะ วันนี้ธาราเองนะครับก็ได้มีโอกาสมารีวิวให้กับ ท่านผู้ชมนะครับได้รับชมสภาพแวดล้อมนะครับ พื้นที่ที่ต้องการที่จะขายนะครับ ตรงนี้ราคาไร่ละ 220,000 นะครับ 220,000นะครับต่อรองกับเจ้าของเขาได้นะครับ แปลงนี้นะครับโฉนดคุดแดงนะฮะ หรือว่าหนังสือแสดงกรรมสิทธิ์นะครับนส4จคุดแดงนะครับ สามารถซื้อขายโอนกรรมสิทธิ์ได้1,000,000%เลยนะครับ ตรงนี้ วิวสวยบรรยากาศงามนะครับ นาดีนะครับ เหมาะทำ สวนทำบ้านพักนะครับตากอากาศนะครับในช่วง นี้นะครับ ก็อากาศเย็นนะครับ นาดี ช่วงเย็นๆอย่างนี้นะครับ แต่ช่วงบ่ายช่วงเที่ยงนี่ก็ ร้อนเหมือนกันนะครับ มองเห็นวิวเขาชัดเจนนะครับ นี่เขาเพิ่งไถนะครับเนี่ย ไถปลูกมันนะครับ เห็นไหมครับ เขานำ เนี่ยครับมัน ต้นพันธุ์นะครับ ที่จะทำการเพาะปลูกนะครับ ก็มายกล่องแล้วก็ปลูกเลยนะครับ ตรงนี้ นะครับ ครับสำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนนะครับ พาเข้าชมแปลงที่ต้องการที่จะขายนะครับ 26 ไร่ 3 งานนะครับ พื้นที่ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดีนะครับ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ราคาไร่ละ 220,000นะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ ห่างจากกรุงเทพมหานครประมาณ 200 กิโลนะครับ ห่างจากชลบุรีประมาณ 160 กิโลนะครับ ห่างจากถนน 304 ประมาณ 20 กว่าโลนะครับ ตรงนี้นะครับ ธาราสังหาปราจีนนะครับ ขอขอบพระคุณ พี่ๆเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามรับชมช่องธาราเรียลเอสเตทหรือว่าธาราสังหาปราจีน นะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ขอขอบพระคุณนะครับพี่ๆเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศนะครับ ที่รับชมช่องธาราอยู่แล้วก็โทรสอบถามเข้ามานะครับ ขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงโควิดระบาดนะครับ ก็รักษาเนื้อรักษาตัวนะครับระมัดระวังเนื้อระมัดระวังตัวกันด้วยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าเป็นอยู่ต่างประเทศแล้วจะลำบากนะครับ ก็ พยายามปฏิบัติตามนะครับ กระทรวงสาธารณสุขที่เขาแนะนำนะครับ ให้ปฏิบัตินะครับ พวกเราเองก็จะปลอดภัยนะครับ ตรงนี้นะฮะ สำหรับวันนี้ธาราสังหาปราจีนขอขอบพระคุณครับ